ปารีสแซงต์แชร์กแมงแพ้นีซคาบ้านปราชัยเป็นนัดแรกในศึกลีกเอิงฝรั่งเศสฤดูกาลนี้ การแข่งขันฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศส หรือเมื่อคืนวันศุกร์ที่ 15 กันยายน 2566 ปารีสแซงต์แชร์ฤกแมงแชมป์เก่าเปิดบ้านรับการมาเยือนของนีซ เปิดฉากครึ่งแรกมาถึงนาทีที่ 21 นีซขึ้นนำ1-0 จากการซัดด้วยซ้ายของเทเรมอฟฟี จากนั้นนาทีที่ 29 เปแอสเชตีเสมอเป็น 1-1 จากคีเลียนเอ็มบัปเป้ 1-1 ก่อนจะจบครึ่งแรกไปด้วยโซออนี้กลับมาเล่นต่อครึ่ง หลังนาทีที่ 53 มานี่ขึ้นนำอีกครั้ง 2-1 เทเรมอฟฟีเปิดบอลให้กาเอตองลาบอกยิงจ่อๆเข้าไปไม่พลาด ถึงนาทีที่ 68 นี่นำห่าง 3-1 จากการซัดจากนอกเขตโทษของเทเรมอฟฟี แต่นาทีที่ 87 เปแอสเชไล่มาเป็น 2-3 จากจังหวะวอลเล่สุดสวยของคีเลียนเอ็มบัปเป ช่วงเวลาที่เหลือทั้งสองทีมทำอะไรกันเพิ่มไม่ได้จบเกมปารีสแซงต์แชร์กแมงแพ้นีซ 2-3 ทำให้เปแอสเชแพ้เป็นนัดแรกในฤดูกาลนี้